สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวโพดย่างเนยกันนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรา ทำ ย่างเนยกัน
อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีข้าวโพดนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นข้าวโพดสายพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ เม็ดก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ สามารถกินดิบได้นะคะ อย่างที่สองคืออะไร
เนยนะคะทุกคน
เดี๋ยวมีขั้นตอนดังต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกข้าวโพดและทำการล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย
โอเคน้ำมันหลังเอาไปเอาน้ำไม่เป็นไรไม่ต้องออกช่างมันเออไว้ตรงนั้นช่างมัน
กาแกะ
แกะเลย แกะทั้งหมด
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปละลายเนยกัน เดี๋ยวเราจะวางเลย
ล้างเลย
แล้วก็รอเนยละลายเลยนะคะ ใช้อะไรมาคุณนะ
คนลงไป คนมันจะมาแม่คนไปเลย
ต่อไปนะคะ เราก็จะมา ย่างข้าวโพดกันเลยนะคะ
ล้างเลย ใส่ที่ได้สวย
เอานั้นวางก่อนก็ได้ พี่ใส่กันข้างใน ไปนะคะ แล้วก็จะมาทาเนยกัน
สวยเลย
เราใช้อะไรในการทาเนยเนี่ย
ไม่ ข้าวโพด
โอ้ถ้ามีอย่างอื่น ใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม ใช้อะไรดี ใช้แปรงได้ไหม โอเคพลิกด้วยพลิกไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ หลังจากย่างเสร็จรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
โชว์หน่อยโอเคมาโชว์กล้องหน่อยเลยโอเคมีรอยแทะด้วยนะ
ประมาณนี้เนาะโอเคลองชิมดูทีนี้กินเลย
ร้อนไหม
อร่อยมากๆ
อร่อยอยู่
คือเป็นตะแสบไปวะ แซ่บไหมสุดยอดไหม
ถือว่าภารกิจนี้ผ่านไหม ภารกิจสำหรับวันนี้ผ่านไหม
ค่ะ
โอเค mission complete mission 2 เนาะวันนี้เป็น mission ภารกิจที่2เราผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ครั้งต่อไป จะเป็นอะไร
เป็น
ยังไม่รู้ยังไม่คิด
เกี๊ยวทอดเห็ดเข็มทองอยากกิน
เนาะ นะครับ ครั้งต่อไปถ้า จะมีภารกิจอะไรนะครับ ก็ติดตามกันดูนะครับ ว่าพวกเราจะ มีเมนูแปลกๆ เมนูเด็กๆนะครับ มาทำ นะครับ เมนูอะไรบ้างก็ ติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม
โอเค
โอเค
โอเคก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ